ครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาดูตัวนี้ครับผม โป่งไฟฟ้าไม้ลักนะครับผมสีแดงนะครับ3 contact นะครับหยดน้ำแหลมนะครับ นี่เลยหัวพญานาคนะครับ สวยๆนะครับนี่ ฝาปิด volume สี ขาวๆนะครับ ฝา volume เป็นไม้นะครับผมนะครับโป่งไฟฟ้า3 contact นะครับ นี่ สวยๆ กับไม้ท่อนเดียวนะครับนี่นะครับ โป่งไฟฟ้า3 contact หยดน้ำแหลมนะครับ ครับผมอีกตัวหนึ่งครับผมหยดน้ำไปแหลมเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับฝาประกบออก ชมพูหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น2 contact นะครับผม พญานาคสีดำนะครับ โป่งไฟฟ้า2 contact ดูกลางแจ้งครับนี่สวยๆ อีกตัวครับนี่จะเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับสีออก น้ำตาลแดงหน่อยดำน้ำตาลนะครับผมเข้มๆหน่อยนะครับสวยๆ หัวดำนะครับ อันนี้จะเป็นโป่งไฟฟ้า3 contact นะครับนี่นะครับถ้า3 contact จะมีสวิตช์นะครับ ปรับทุ่มเสียงทุ่มเสียงกลางแหลมนะครับ แยก contact ได้นะครับ นี่สวยๆกลางแจ้งนะครับ ว้าวสวยๆ นะครับผม ตัวหนึ่งครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับไม้ประดู่นะครับผม เลย จะเป็นก้นมนๆหน่อยนะครับนี่ เป็นหัวหงนะครับผมนี่ไม้ประดู่ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าครับ3 contact นะครับผม3 contact ทุกตัวนะครับ 3,500 นะครับผมรวมส่งก็มีคู่มือ แถมให้ของแถมให้นะครับ รวมส่งนะครับ ไม้ท่อนเดียวนะครับไม้ประดู่ รูปแบบแล้วแต่ลูกค้าชอบส่งนะครับผม คนชอบไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับนี่เป็น ทรงกีตาร์นะครับโป่งไฟฟ้า3 contact นะครับ สินค้าแต่ละชิ้นอาจจะซ้ำครับเพราะผลิตขึ้นมาตลอดนะครับผมและลูกค้าก็ สั่งแล้วก็ผลิต เสร็จเราก็จะส่งให้ อัปเดตให้ดูก่อนจะส่งนะครับ ไม้ลักแดงสวย3 contact ทรงกีตาร์หัวพญานาค ครับ ครับผมนี่ก็อัปเดตให้ดูนะครับพิณเสร็จใหม่ๆสวยๆนะครับสนใจก็สอบถามมาครับพิณโป่งธรรมดาโป่งไฟฟ้า3 contact 2 contact แล้วก็1 contact นะครับ 2,000 บาทก็มีนะครับ ผมนี่ครับก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ นี่กระโปรง ใบหัดดีดโชว์ 1,000 บาทนะครับ พร้อมของแถมนะครับ แล้วก็นี่ครับโป่งไฟฟ้า1 contact นี่สวยๆนะครับ 2,000 บาท พร้อมของแถมนะครับ จะส่งให้นะครับ ก็ตัวนี้เลยครับตัวใหญ่นะครับนี่3 แท็กโป่งไฟฟ้านะครับ 3,500 นะครับผม สวยๆเต็มจะส่งลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าก็ ติดต่อสอบถามมาครับ ID Line เบอร์นี้เลยนะครับผมอยากดูรูปตัวไหนมีพร้อมส่ง สนใจแบบไหนโทรด่วนนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผม ก็จะมี พิณเสร็จใหม่ๆ อัปเดตให้ดูนะครับก่อนจะส่ง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับผม